ประกันรถยนต์หาซื้อง่าย ซื้อออนไลน์ได้เปรียบเทียบราคา แถมยังมีส่วนลดค่าคอมด้วย แบบเนี้ยไม่เห็นจำเป็นต้องซื้อกับนายหน้าหรือตัวแทนเลย ก็จริงอย่างที่เพื่อนๆพูดนะคะว่ายุคสมัยเนี้ยเนาะออนไลน์เข้าไปปุ๊บเราสามารถเปรียบเทียบราคาเลือกบริษัทนั่นนู่นนี่ได้สบาย แถมที่สำคัญเนี่ยประหยัด เพราะว่ามีส่วนลดค่าคอมมิชชั่นให้ด้วย แต่เพื่อนๆคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้าเวลาเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยซื้อเองเคลมเองนะจ๊ะ วันนี้ครูเอ๋เลยมีคำถามมาฝากคิดกันเล่นๆนะคะว่า สมมุตินะคะสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยป่วยหนักมากอาการรอแร่ มี2ทางเลือกคือ 1. หาซื้อยาทานเอง รักษาตามอาการ ส่วน 2 ค่ะ ไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษาที่ถูกต้อง เราจะเลือกวิธีไหน โอ้โห เจ็บปวดแสนทรมาน เราก็คงต้องเลือกที่จะไปพบแพทย์ใช่ไหมคะ แล้วทำไมเราถึงไม่เลือกแค่ไปหาซื้อยาทานเองล่ะคะ เพราะมันประหยัดกว่าตั้งเยอะ และอีกหนึ่งคำถามนะคะว่าสมมุติอีกแล้วนะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆโดนคดีความเป็นคดีอาญาคดีใหญ่เลยล่ะ เราเลือกที่จะว่าความเอง หรือไปจ้างทนายที่เก่งๆมาว่าความให้เราค่ะ แน่นอนค่ะ เราก็คงต้องเลือกที่จะจ้างทนายใช่ไหม แล้วทำไมเราถึงไม่ว่าความเองล่ะ เพราะมันประหยัดกว่านะ และที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินแพงๆเพื่อจ้างทนายเก่งๆคนนั้น เพื่อนๆเห็นไหมคะ ว่าทั้งหมอและทั้งทนายสองอาชีพนี้ต้องเรียนต้องสอบต้องได้ใบอนุญาตเพื่อประกอบวิชาชีพนั้น เพราะอะไร เพราะทั้งสองอาชีพนี้ค่ะ มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับชีวิตของคน ซึ่งประกันก็มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบาดเจ็บ พิการ ทุพพลภาพ หรือแม้กระทั่งเสียชีวิต อีกทั้งนะคะ ยังมีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายคดีอาญาด้วย ซึ่งคนที่ขายประกันอย่างครูเอ๋เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนหรือนายหน้า เราเองก็ต้องเรียน เราเองก็ต้องสอบ ต้องมีใบอนุญาตเพื่อมาทำตรงนี้ เพื่อที่จะได้ขายประกันได้ ไม่ใช่ใครๆก็ขายได้ มีเคสลูกค้าในทีมค่ะ ตัวแทนไปขายแล้วปิดการขายไม่ได้ โดยที่ลูกค้าท่านนี้บอกว่าเขาจะไปซื้อออนไลน์เอง เพราะว่าในออนไลน์พอเลือก option ต่างๆแล้วเนี่ย มันจะมีส่วนลดค่าคอมที่ทำให้เขาสามารถประหยัดเงินได้ หลังจากนั้นค่ะ เกิดอุบัติเหตุขับรถชนคนตาย เขาทำเคลมเอง ถูกต้องเรียบร้อย ประกันจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนให้กับญาติผู้เสียชีวิตจำนวนเงิน 700,000 บาท แต่เพื่อนๆรู้อะไรไหมคะว่าผู้ขับขี่หรือลูกค้าท่านนั้นนะคะ ติดคุกทันที 2 ปีไม่มีรอลงอาญา เพื่อนๆสงสัยกันไหมว่าทำไม เขาถึงต้องยังติดคุกทั้งที่บริษัทประกันเนี่ยก็ได้จ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับฝั่งของญาติผู้เสียชีวิตไปแล้ว เหตุผลก็เพราะว่าไม่มีใครแนะนำว่าเมื่อเกิดเหตุชนคนตายจะต้องทำยังไง แล้วเพื่อนๆเองล่ะคะ รู้ไหมว่าถ้าเกิดพลาดขับรถชนคนตายเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้าง นี่แหละค่ะ เป็นเหตุผลว่าทำไมการเลือกซื้อประกันรถยนต์ถึงมีความจำเป็นที่จะต้องเลือกซื้อกับตัวแทนหรือนายหน้ามืออาชีพ เพราะจะมีคนมาคอยดูแล มีคนมาคอยให้คำปรึกษาและแนะนำเรานั่นเอง อย่าเอาอนาคตของเราไปแลกกับค่าคอมเพียงไม่กี่ร้อยบาทเลยค่ะ ด้วยความห่วงใย ครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ